อันนี้คนแรกของพี่พันธ์คุณแม่อายุเยอะนิดนึง
คนไหนหรอ
ชัดแล้วเนี่ยเห็นหน้าเห็นปะหน้าตาปากเนี่ยตา อันนี้คนนี้ผู้หญิง
ซ้ายหรือขวา
ตรงเนี้ย ตรงกลางอ่ะ ชายอยู่นี่ ชายอยู่นี่ เนี่ยคนนี้ชาย
ชายคนเล็กกับคนโต
โอ้ตายแล้ว ฉันจะไปรู้ไหมใครเป็นคนเล็กคนโตเนี่ย คุณพ่อคะ
เอาตัวเล็กหรือตัวโต
เดี๋ยวนะ คนนี้แหละที่กำลังวัดอยู่เนี่ย ตัวเล็กหรือตัวโตเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยนะ
แต่ว่าเห็นจู่แล้ว ถามจริงพี่เคยมีลูกไหมเนี่ย พี่ผู้ชายเคยมีลูกไหม
ผมอะไรไม่เคยอ่ะ
เออ ทั้งคู่เลยไม่เคยมีลูกเอ้ยจริงเหรอ
ครับบริสุทธิ์ผุดผ่อง
บริสุทธิ์ virgin ว่าสั้น พี่พันธุ์มาจากที่ไหนนะ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราจ้ะเบาหวานพี่พันธุ์ไม่เป็นเนาะตรวจแล้ว โอเค ฉะเชิงเทรา5 ชั่วโมงเหรอ
วิ่งอยู่
ค่อยๆขับนะ
ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆครับ
อ๋อ 3 ชั่วโมงอุ้ยเก่งนะ เร็วนะเนี่ย